สวัสดีครับ วันนี้ก็ ปัญหาคอมที่บ้านนะครับ เป็น Dell นะครับ ตัวนี้นะครับ Core ไอ เจ็ด นะครับ เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ Dell Optiplex นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Dell นะครับ ก็ปัญหามันก็คือ อ่าบูตนะครับ บูตเครื่องนะครับ ภาพไม่ขึ้นนะครับ เปิดภาพไม่ขึ้น ตอนนี้ก็ลองเอา การ์ดจอนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกทำความสะอาดแล้วนะครับ แรมนะครับ ถอดแล้วนะครับ ก็ ขอโทษนะครับ ก็จะมีฝุ่นหน่อยครับ ก็ลองถอดทำความสะอาดเปลี่ยนสลงสล็อตของแรมหมดแล้วนะครับ ก็การ์ดจอออกแล้วก็เสียบ onboard ไปครับ เพื่อที่จะดูภาพนะครับ ภาพจอก็ นะครับ <coughs> ก็ไม่มีสัญญาณขึ้นนะครับ <coughs> ลองถอดตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ ออกก่อนนะครับ ก็ตามตามที่ เขาแนะนำมานะครับ ก็เดี๋ยวถอดออกดูนะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์นะครับ <coughs> ถอดฮาร์ดดิสก์ ถอดแรมถอดอะไร คือขอให้มันขึ้นภาพก่อนนะครับ ค่อยใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่อะไรเข้าไปนะครับ ตัวนี้ test ตัว jumper นะครับ test ตัว power supply นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่จะ test power supply ของ Dell นะครับ ก็ถอดที่ปลั๊กนี้เลยนะครับ ไฟมันก็จะออกจาก power supply ไปวิ่งไปที่นู่นนะครับ วิ่งไปที่ ตัวปลั๊กของ พัดลม ซี พี ยู นะครับ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ มาที่ เมนบอร์ดนะครับหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ Dell นะครับ ก็ให้จำเส้นสีเขียวครับ เขียวนะครับ เขียวกับดำนะครับ เขียวกับดำเพื่อ test นะครับ ตัว power supply ดูนะครับ Dell ก็ใช้วิธีนี้ได้หมดเลยนะครับ เขียวกับดำนะครับ test แค่สองเส้นนี้ครับ ก็คือมันจะเป็นไฟ ห้า โวลต์ในการเปิด power supply นะครับ เราก็เสียบได้เลยนะครับ อาจจะไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็เสียบหาสายไฟแบบนี้เข้าไปครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เขียวก็ดำนะครับ เขียวก็ดำนะครับ ดำเส้นที่สองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ จะลำบากนิดนึง นะครับ เขียวก็ดำนะครับ ก็เสียบไว้แบบนี้ครับจำมาเลย jumper กันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้เป็นสีดำสองเส้นนะครับดำก็คือกาวครับ แค่นั้นนะครับ ก็ ลองจำดูก่อนนะครับ แรมเวลาถอดก็ ดันออกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ชักขึ้นนะครับแรม นะครับก็ชักออกให้หมดนะครับ ตัว การ์ดจอก็จะ ประมาณนี้ใส่ไว้ประมาณนี้เสียบไว้เลยนะครับเสียบให้มันเป็น onboard ไปเลยนะครับ เสียบ onboard ของจอของการไอของเมนบอร์ดไปก่อนนะครับไม่ต้องใช้ตัว นู้นนะครับก็เดี๋ยว test อันดับแรกเรา test power supply ดูก่อนนะครับ ว่ามันหมุนไหมครับถ้ามันหมุนปกติก็แสดงว่า power supply ไม่เสียครับก็ เสียบปลั๊กได้เลยครับ โอเคนะครับ เช็คดูซินะครับ ตาม เบื้องต้นนะครับเป็นยังไงเอ่ย power supply นะครับ หมุนนะครับหมุนตลอดนะครับ ไม่เสียนะครับนี่คือการ on เฉยๆนะครับดูจากด้านหลังก็ได้ครับด้านหลังไฟสีเขียวจะขึ้นตลอดครับ อันนี้ก็คือ power supply ตัวนี้ไม่เสียครับ อันดับหนึ่ง power supply ไม่เสียละนะครับ ต่อไปนะครับก็ เดี๋ยวเสียบเข้าที่ ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชักปลั๊กก่อนนะครับไม่มีที่ถือนะครับ ก็ชักปลั๊กก่อนนะครับอึ๊บ โอเคครับเรียบร้อยนะครับชักปลั๊กเสร็จนะครับ ก็ชัก jumper ในที่เราทำไว้ก็ชักออกไปเลยครับ ไม่ใช่แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปที่เดิมครับผม อันนี้เป็นการ test เบื้องต้นนะครับ อ่าอันดับแรกเรา test power supply ไปแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติตัวนี้ก็น่าจะมีเป็นพันนะครับหลักพันนะครับตัวนี้แปดสิบพัทนะครับ ไอ เจ็ด มันก็จะกินไฟเยอะหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นแปดสิบพัทนะครับของเดลแท้นะครับ เดี๋ยวถ้าเสียจริงตัวนี้เดี๋ยวจะถอดขายครับ ถ้าไม่มีเมนบอร์ดเปลี่ยนก็จะถอดขายนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ทำความสะอาดแรมไปแล้วครับ ก็ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับตัวนี้นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่สล็อตที่หนึ่งนะครับหนึ่งก็ สล็อตที่หนึ่งนะครับ สล็อตหนึ่งก็อันที่สองนี้นะครับ เป็นสล็อตหนึ่งนะครับ ครับใส่ก็ดันลงไป บล็อกเฉยๆนะครับ ก็ต่อจอธรรมดาเป็น มา onboard ไปแล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องใช้การ์ดจอนะครับ เสร็จให้มันบูตให้มันภาพขึ้นก่อนครับ ถ้ามันบูตไม่ขึ้นนี่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดู step ต่อไปครับอ่ะเราเสียบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรา เสียบปลั๊กเลยครับ test ดูครับใส่แรมเข้าไปละเราอยากขอแค่ภาพขึ้นก็พอนะครับ อ่ะบูตแล้วครับ บูตแล้ววืดนะครับ อาการนี้นะครับ ภาพมาไหม ครับดู ชึบมาเถอะลูกพ่อ มาไหมครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ cannot นะครับ เยี่ยม นะครับ ก็ ดูแล้วก็น่าจะเมนบอร์ดนี่แหละครับ ดูดูแล้ว น่าจะชัวร์ที่สุดละ พวก chipset ต่างๆเนี่ยนะครับ น่าจะน่าสงสัยที่สุดนะครับ เหนื่อยเลยครับ ตอนนี้ ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคอมที่แรงนะครับ ไอ เจ็ด มาต่อกันต่อครับตะกี้นี้นะครับ แบตตัว โทรศัพท์หมดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ปัญหา ภาพไม่ไปครับ ตัวนี้ หนักใจนะครับ ต่อไปจะแก้ยังไงดี นะครับ ลอง power supply แล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ ใส่แรมแล้วก็ ยังไม่มานะครับทำความสะอาดแรมเสร็จแล้วก็ยังไม่มานะครับ ลองถอดแรมจากเครื่องนู้นมาที่ใช้ประจำก็ยังไม่มานะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ก็ทำงานปกตินะครับ พัดลมนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็อาจจะสังเกตจากตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูดูที่ ที่ตัวไฟ แอล อี ดี ที่กระพริบมาครับ จะสามารถอาจจะบอกเราได้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวนับกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะเป็นหกกับสามนะครับ สัญญาไอตัว ไฟกระพริบตรงนี้นะครับ จะบอกเราว่าหก หกกับสามนะครับ ก็เราลองเข้าไป search ข้อมูลดูนะครับใน ใน Google นะครับ ตัวนี้นะครับหกกับสามนะครับ มันก็จะบอก อ่า กับเราว่านะครับ อ่า System นะครับ Error Fail นะครับ แล้วก็ Chipset ต่างๆนะครับ มันก็จะบอกไว้ประมาณนั้นว่าเมนบอร์ดของเราเนี่ย มันอาจจะเป็น chipset ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะครับ chipset นะครับ ที่มันทำการประมวลผลหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ มันอาจจะมีปัญหานะครับ แรมนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ power supply ไม่มีปัญหาเช็คแล้วนะครับ แรมไม่มีปัญหานะครับ เอาของที่ใช้ได้ไปลองนะครับ ก็น่าจะเป็นที่เมนบอร์ดครับ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เป็นที่เมนบอร์ด เป็น chipset ตัวไหน หรือว่าเป็น BIOS ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ที่มันไม่สามารถที่ทำให้ คอมเราบูตได้นะครับ อาจจะเป็น chipset ตัวนี้ หรือว่า chipset หลักตัวนู้นนะครับ อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งครับที่ไม่สามารถทำให้มันมันบูตเครื่อง เพื่อจะใช้งานได้นะครับ ก็ตรงนี้ลอง search ดูครับใน Google ก็จะมีมีบอกใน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 พันทิปนะครับ <coughs> ของ Dell ตัวนี้นะครับ ในพันทิปนะครับ จะมีอยู่นะครับว่ากระพริบกี่ครั้งนะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็ จะประมาณนี้ลองดูแล้วไม่ต้องใส่ฮาร์ดดิสก์ไม่ต้องใส่อะไรครับ ก็ จากนี้ก็สรุปได้แล้วว่ามันเป็นที่เมนบอร์ดแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองหาวิธีอื่นแก้ไขดูนะครับ ก็อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ใช้ Dell ตัวนี้นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ Optiplex นะครับ Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen หก นะครับ ก็ power supply ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ถ้าไม่มีเมนบอร์ดขายจริงผมก็จะ ถอดขายนะครับตัวนี้ นะครับ ราคาก็แรงอยู่ครับตัวนี้นะครับ นี้เป็น แปดสิบ พัทนะครับ จ่ายกระแสได้เสถียรนะครับ จ่ายไฟได้แรงเลยครับตัวนี้ นะครับ เจ็ดสิบ พลัสนะครับ อืมก็จะประมาณนี้นะครับ ฟึบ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  ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เอาไว้เป็น เผื่อใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองลอง search ดูครับ อาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่เมนบอร์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แรมการ์ดจอไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ดูแล้วนะครับ ลอง test หมดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็น เอ็ม ทู ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น เอ็ม ทู ด้วยนะครับ มี เอ็ม ทู ด้วยครับ แล้วก็ใส่ เอ็ม ทู อยู่นะครับ ตรงนู้น นะครับ เอ็ม ทู ที่แรกก็นึกว่า เอ็ม ทู พังหรือเปล่า นะครับ แต่จริงไม่พังนะครับ ก็ถึงก็ปวดหัวครับตอนนี้ นะครับ ถอดขนาดนี้นะครับ ไม่สามารถที่ใช้งานได้ครับ โอ้ยเครียดเครียดครับผม หรือว่าใครมีเมนบอร์ดตัวนี้ครับ อยากจะขายก็ทักมาได้นะครับ ขอราคาไม่แรงหน่อยนะครับ Optiplex เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ Dell Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen หก ตัวนี้นะครับ เหนื่อยใจนะครับ ก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากทำใจนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับ เอาไว้เป็น ข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าใครเจอแบบนี้ก็ ลองทำเหมือนผมก่อนครับ อันดับแรกก็เช็คอ่าเช็คเอ้เช็ค power supply อันดับที่สองก็ ทำความสะอาดแรมครับ ถอดออกมาหมดเลยทำความสะอาดแรมแล้วก็ ถอดการ์ดจอแล้วก็เสียบเป็น on board ไปนะครับ เราก็เช็คดูครับ ถ้ายังไม่ขึ้นภาพหรืออะไรก็มาเช็คที่ สัญลักษณ์ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ไป search ดูครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แก้ไขไม่ได้แล้วก็น่าจะต้อง จบกันนะครับ ถ้าไม่มีเมนบอร์ดตัวนี้ขายนะครับ ก็คงต้องซื้อหรือ ซี พี ยู ครับไป ไปใส่เมนบอร์ดธรรมดาครับเพื่อที่ให้มันง่ายขึ้นนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับ กับ Dell ตัวนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลาแล้วครับผม